สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำฝาบ่อพักบ่อน้ำนะครับ ก่อนอื่นต้องไปเตรียมไม้ก่อน ไม้ที่ผมนำมาเป็นไม้เต็งนะครับ เพื่อความคงทนของไม้ครับ แต่ไม้ที่ผมนำมายังไม่ได้ทำการปรับใส่หน้าไม้ ผมเลยจึงทำการปรับใส่หน้าไม้ใหม่ครับ เพื่อให้ผิวไม้มีความสะอาด และเรียบเนียนมากขึ้นครับ ใส่ไม้ไปก็แอบมองกล้องไป นี่แหละนะตั้งกล้องทำคน ขั้นตอนนี้เป็นการวัดตามขนาดของบ่อพักครับ วัดไว้เพื่อเตรียมไปตัด ให้ได้ขนาดครับ
Wanna give you every part of me. I can't believe this is reality. And now you're laying next to me. Everything feels like art, yeah.
เราจึงต้องระวังนิ้วด้วยนะครับ เพราะอุปกรณ์ค่อนข้างอันตราย
I'm just curious.
ตัดเสร็จแล้วเราก็มาลองวางเรียงไม้ดูนะครับ
Maybe somehow we've always known that
เรียงไปจนครบทุกแผ่น
always chasing after someone else.
เช็คดูระยะของไม้ด้วยนะครับ
Right? Oh, yeah.
พอเรียงเสร็จแล้วเราก็เริ่มตอกตะปูได้เลยครับ ตอกตะปูเพื่อยึดไม้ให้ติดกัน โดยตอกแค่ด้านละ1ตัวก่อน แล้วค่อยยึดตะปูตัวที่2ต่อไปครับ เช็คความแข็งแรงนิดนึง และตอกตะปูต่อไปให้ครบครับ ลองนำไม้ไปวางดูที่ฝาบ่อ ว่ามีส่วนใดส่วนหนึ่งเกินหรือเปล่า หากมีส่วนใดส่วนหนึ่งเกิน ก็ใช้เครื่องตัดออกได้เลยครับ แต่ของผมตัดมาพอดีอยู่แล้วครับ จากนั้นก็เริ่มลองวางไม้ให้ครบทุกแผ่น และรอดูการทำสี EP ต่อไปครับ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมครับ
Oh, yeah. Even in my wildest dreams, I didn't think we were destined to be. And now you're laying next to me. Everything feels like art, yeah. Wanna give you every part of me. I can't believe this is reality. And now you're laying next to me. Everything feels like art, yeah.